ข้ามสะพานนะครับข้ามสะพานหน้างานวันนี้ข้ามสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ
เอาเฮ้ยเขาพูดมาแจก
โอ้เฟียดซะเนาะเฮียซะเนาะ
ฟรีบอกค่ะ
ข้ามสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ
ไผเอาเนาะไผกินก่อนเนาะไผกินก่อนกูเนาะนี่
อืม อืม กินยัง
สายไฟนี่แม่หนากูนี่
บ่ เอา เมื่อไม่หลบสูงปานนั้นดอก
ไปใส่ บ้านจอดหลังพุ่นเขาข้างไหนนี่นะ
เอาขั้วของก็ไปหอดเอา เดี๋ยวมึงห้อยยางเรากัน
นี่แหละ
เอาก่อนซุ่มเพื่อน
เลื่อนของเขาเลื่อนของเขานี่แหละเอาที่จอดรถอยู่นี่
เอา อืม พี่น้องสร้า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 งพี่น้องสร้าง
สร้าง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 โซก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  คือหิวเข่า
อยู่เขากัน
ช่วงหิวเข่า โอ้ยของน้ำอยู่พี่ ไอ้
ติดแม่น้ำเลยนะครับบรรยากาศดีมาก ตรงข้ามตลาดนะครับตรงข้ามวัดนะครับ พ่อใหญ่เกิดพ่อใหญ่พ่อใหญ่เกิด เอา เดี๋ยวพี่น้อง มุดไปแล้วครับ เศร้า มันเป็นมันเหตุนี่นะ ทำพิธีจ้ะ
ย่างขึ้นไปนี่ทะลุไปนี่ได้นี่หว่า ขึ้นสะพานนี่
กำลังทำพิธีนะครับ
โอ้ ไปใส่โตเฮาบาทนี่
มีเลี้ยวขวาตัว
เออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่แต่ว่าไม่ใช่ผ้า โอมสิทธิท้าฟื้นเนี่ยเบาเขียวไปแล้วเบาเขียวไปแล้ว
เดี๋ยว
บีบแทนใส่ผ้าตื่น บอกบอกบอก รันความแบบนี้อะไร
งานอย่างหน่อยเนาะ
เปิดลงไปถามหมอ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับผมรถ ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้น
ตรงอย่างเดียวใช่ไหมครับ ตรงไปกับรถบัสเลยใช่ไหม
ครับผม
ไปถึงรถบัสไหม
ไปทางนู้นที่ที่เขายืนอยู่ครับผม
ครับผม
ลองไปดู
กุ้ง เปิดออกไหมเปิดมาล็อก พี่น้อง ยังกันเนาะเขาจะเมื่อไหวเนาะ
เมื่อมือแรงนี่ดาวเรื่อง ไปใส่ ให้ไปใส่
แล้วตั้งเวทีตรงไหนครับ ตั้งเวทีตรงนี้ <laughs> มันต้องติดขอบโน้นเลยเลยครับ ครับปิดถนนเลยใช่ไหม ครับพี่น้อง จากนั้นมาถึงนี่ นี่ต้องเคลียร์รถเนี่ยครับ
ครับก็จะ
อ่าบัดนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลี
พอครับถ้าถ้าปิดถนนนะ ถ้าปิดถนนพอครับ
เจ้าวาด
ครับ
วัดศรีนครินทรารามประเทศสวิตเซอร์แลนด์
เอ่อมีไอ้
ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จ
เวทีล้อมมาไหม
พระมหา ธีราจารย์วัดพระเชตุพน
ไอ้มี
สังกะสีเหรอ
รับเสด็จที่เชียงใหม่
อันนี้อยู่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 ที่ผู้ผู้จ้างนะครับ
วัดยานนาวา
ครับถ้าถ้าไม่รู้ว่าตกลงกันยังไงครับอ่าครับ
มงคลวัดโพ
พี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วครับ อันนี้เป็นงานอะไรครับ
ยานนาวา
งาน ฉลองเจดีย์
ฉลองเจดีย์ตรงนี้เนาะ
ครับ
อืมครับ
คิวสมเด็จ
ฉลองเจดีย์ท่าตูมนะครับ
องค์ที่เป็นสมเด็จมาห้าครั้งแล้ว แต่มาครั้งนี้เป็นครั้งที่หกได้หลวงพ่อวัดยานนาวา
เขาให้เอารถพวกนี้ออกให้หมดเลย
เป็นองค์ละเป็นองค์ละองค์
มันเอาปากกากับสมุดมา
ครับเอาเอาใช่ใช่ครับเอาปากกากระสุนมาจดครับ เพราะว่าหลังเวทีน่าจะอยู่ตรงนี้ ที่มาเข้ากับมาหอดแล้วครับหลวงพ่อยุทธครับคุณครับ รถบัสครับ มาหอดจอดถึงครับ
ประกาศเพิ่มเติมนะครับรถเก๋ง นะครับ คุณใดหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สุรินทร์สีดำ ที่จอดด้านหน้า เวทีหมอลำกำลังจะลง ช่วยเคลื่อนรถของท่านด้วยนะครับบริเวณตรงนั้นจะลงเวทีหมอลำ นะครับรถเก๋งสีดำนะครับเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สุรินทร์
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ
นะครับช่วยกรุณา
พี่น้อง
เคลื่อนรถของท่านออกณบริเวณตรงนั้นด้วยนะครับ
สถานที่มื้อนี้ก็ กว้างขวางครับ กว้างครับ
ให้การกลางเวทีหมอลำนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
นี่งาน ฉลองนะครับ
ขอความกรุณาด้วยครับเจ้าของรถเก๋งสีดำ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์สุรินทร์นะครับที่จอดบริเวณด้านทิศเหนือเจดีย์ นะครับขอความกรุณาท่านได้เคลื่อนรถของท่านออกด้วยนะครับ
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ผมอยู่มาเคลียร์สถานที่เลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ